เปิดตัวใหม่ไมค์ไร้สาย สอง รุ่นจาก Saramonic ครับ คลิปนี้ไอจะมาอัปเดตให้สั้นๆนะครับ มี สอง รุ่นครับ นั่นก็คือ Blink ห้าร้อย Pro X บี ทู อาร์ กับ Saramonic Blink เก้าร้อย บี ทู อาร์ นะฮะ ก็คือมีคำว่า R พ่วงท้ายขึ้นมาเนี่ย มีฟังก์ชันใหม่งอกขึ้นมาทันทีเลยครับ คือ สอง รุ่นนี้เนี่ยต่อยอดจากรุ่นเดิมที่เป็นรุ่นฮิตขายดีอยู่แล้วนะครับ พ่วง R ขึ้นมานะฮะ ก็คือเป็นการเพิ่มฟังก์ชัน Record ในตัวไมค์ให้สามารถกดบันทึกเสียงในตัวไมค์ได้เลยนะครับ ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบที่มีมาให้ สอง ไมค์และมีกล่องชาร์จมาให้ในตัว เดี๋ยวไอจะมาอัปเดตให้สั้นๆครับ ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนไปจาก สอง รุ่นนี้นะ ก็คือตัวไมค์ของเขาเนี่ยจะลดหน้าจอออกไปนะครับ ก็คือไม่มีหน้าจอแต่สามารถกด Record บันทึกเสียงในตัวได้ ตัว Blink ห้าร้อย Pro X บี ทู อาร์ ตัวนี้นะ จะมี Memory ในตัว แปด กิกะไบต์ที่ตัวไมค์ทั้ง สอง ตัวเลย อย่างละ แปด กิกะไบต์สามารถบันทึกเสียงต่อเนื่องภายในตัวเนี่ยได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงครึ่ง โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดตัวรับสัญญาณเลยก็ได้หยิบไมค์ขึ้นมานะครับ เปิดแล้วก็ Record ได้เลย สายนักข่าวที่ต้องการบันทึกเสียงในตัวนะครับ ก็สะดวกเลยทีนี้ หรือจะใช้งานในลักษณะของการบันทึกแยกจากกัน ก็คือหยิบขึ้นมาบันทึกเลยกล้องก็ถ่ายเลยโดยที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อหากันเนี่ยแล้วค่อยมา sync ทีหลังลักษณะนี้ก็สามารถทำได้ ทีนี้ครับตัว Blink เก้าร้อย บี ทู อาร์ ตัวนี้ก็เช่นกันครับเขาก็จะตัดฟังก์ชันที่เป็นหน้าจอออกไปนะฮะให้ไมค์เนี่ยไม่มีหน้าจอ แล้วก็เพิ่มฟังก์ชัน Record เหมือนกันสามารถกด Record ที่ตัวไมค์ได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้เนี่ยจะมีความจุในตัวถึง สิบหก กิกครับสามารถ Record ในตัวได้ประมาณ ยี่สิบแปด ชั่วโมง ยาวนานไปเลยทีเดียวสำหรับรุ่น Blink เก้าร้อย บี ทู อาร์ เนี่ยจะให้อุปกรณ์มาครบเลย สายสำหรับต่ออุปกรณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน กล้องคอมเขาก็จะมีสายมาให้ครบทั้งเป็นแบบแจ็คสองขีดสามขีด แล้วก็หัวต่อสมาร์ทโฟนแบบ Lightning หรือ Type C ให้มาครบเลย แล้วก็มีตัว Windshield นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขนแมวกันลมสวมที่หัวไมค์เนี่ยช่วยลดเสียงลมได้ แล้วก็มีไมค์ลาวาเลียนะครับ ไมค์ external เป็นไมค์ติดปกเสื้อแบบนี้นะสำหรับต่อเสริมขึ้นมาได้เนี่ยจากตัวไมโครโฟนที่มีอยู่แล้วในตัว ก็จะแถมมาให้ สอง ตัวนะครับสำหรับ สอง ไมค์ตัว Blink ห้าร้อย Pro X บี ทู อาร์ เนี่ยก็คล้ายๆกันครับ แต่จะขาดแค่ สอง อย่างก็คือ เขาจะไม่มีสายสำหรับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนมาให้ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องซื้อเพิ่มขึ้นมาเองครับ ไมค์ไร้สาย Saramonic เนี่ยก็จะเป็นที่นิยมอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ราคาตอนนี้เนี่ยก็ไม่แรงแล้วนะครับสำหรับตัว Blink ห้าร้อย Pro X บี ทู อาร์ เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ในขณะที่ตัว Blink เก้าร้อย บี ทู อาร์ เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีก ห้าร้อย บาท ถือว่าราคาเนี่ยลดลงมาจากช่วงก่อนหน้านี้แล้วครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน AiMAN Studio หรือสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่โชว์อยู่นี้ได้เลยครับ